วันนี้นะคะจะมาแนะนำเครื่องดื่มที่ตาลดื่มเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือนี่ตัวคอลลาเจน Avane เลย อันนี้รสชาติดีทานง่ายนะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็กระดูกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยทำให้เราหลับง่ายนะคะหนึ่งซองตัวนี้มีถึง หมื่น มิลลิกรัม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะเขายังมี super fruit นะคะ มีเบอร์รี่ด้วยกันถึง หก ตัวเลยนะ ตัวดังๆก็จะมีคามูคามูนะคะ มี goji berry นะ เป็น king ของวิตามินซีนะคะ ก็อยู่ในซองนี้ด้วยเนาะอย่างอย่างช่วงตอนนี้นะคะ โรคร้ายกำลังระบาดเยอะมากนะคะ เราต้องทานตัวนี้ไว้ป้องกันตัวเองนะคะ นอกจากผิวสวย ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรแบบดีที่สุดตั้งแต่เปิดตัวมาเลย นั่นก็คือซื้อ สองแถม หนึ่ง นะคะ โอ้โหตันจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ต้องซื้อตุนเอาไว้เลยนะ โปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สั่งซื้อที่ ไลน์ แอท Kidsociety ค่ะ
รสชาติดีมากดูอันนี้จะปาไปละครึ่งแก้วนะ
We're so young, boy, we ain't got nothing to
ดื่มแล้วสวยจัดเลยค่ะ